เอาเคล็ดที่ว่าเรือมันลำใหญ่มาก
อืม
ครับ
แต่ใบพัดมันเล็กนิดเดียว
อ่าใช่
มันนำพาตัวเรือไปถึง
มันยังนำพาได้
ลำใหญ่ไปได้
จุดหมายได้
อืม
อืม
มันเป็นเหล็กนำพาตามหลักความเชื่อของบุรพาจารย์โบราณ
อืม ค่ะ
ครับ
เราก็เลยนำเอาความเชื่อนี่แหละซึ่งเอาเคล็ดว่าเป็นเหล็กนำพา
อืม
มันเป็นทั้งกังหันที่นำพาเรามันเป็นทั้งกังหันที่ทำให้เรา สอดคล้องกับสีฤดูกาล
อืม
และเราก็ยังใส่หูเหมาซานสีฤดูกาลลงไปในใบจักรด้วยที่ใบมีทั้งสี่ใบตรง
เขียน
ใช่
กลางเป็นดาว เป็นตรงกลางเป็นดาวที่ขับเคลื่อนฤดูกาลอีกทีหนึ่ง
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อืมอืมค่ะ
ถึงมันเล็กแต่ใส่หูทั้งใบ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ที่สำคัญคือเขียนมันตสยามด้วยนะ ละเลขด้วยให้เป็นเครื่องรางที่คู่กับมันตสยาม
ครับ
อืม
เมืองไทยยังไม่มีใครทำ
ค่ะ
อืม
อันนี้นี่ใช้เนื้อใบจักเรือ
อันนี้ใช้เนื้อใบจากเรือ
ค่ะ
ใช้เนื้อใบจักเรือ
ใช่ไหม อืมอืม
ผสมกับเนื้อเมฆสิทธิ์
อืม
แต่เราเน้นไปที่ใบจักเรือมันก็เลยออกโทนแดง
อืมอืม
ค่ะ
โทนออกเหมือนทองแดง
อืม อืมอืม
เรือลำนี้ชื่อ กอ
กอไก่
มันเป็นกอไก่แล้วก็ นำโชค
กอนำโชค
เป็นเรือกอนำโชค
อืมอืม
กอไก่นี่ก็คือเราเอาอันนี้ได้มาโดยบังเอิญ
ตัวตั้งต้น อืม
อืม
จากการเสี่ยงทายในการที่จะหาโลหะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่ๆก็มี คนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม
อำเภอปากพนัง
ให้มาเหรอ
เขาบอกว่าเราถามไปแล้วก็เขาบอกว่ามีใบจักเรืออยู่เรือลำหนึ่ง
แล้วเรือนี่ต้องใช้แล้วด้วยไหม
ใช้แล้วที่เรือเอามาจากใบจักเรือจริงโอ้โหหนักมากเบ้อเร่อเท่อเลย
ต้องใช้แล้ว
ใช้แบบเอาใหม่ๆไม่ได้ใช่ไหม
ก็มันอยู่ในเรือประมงเลยอันนี้ถอดมาจากเรือ
อ๋อ
อืม
ประมงกอนำพา
ไม่แต่ว่าตามตำราเราใช้จากใบใหม่เลยได้ไหมแบบ ยังไม่เคยลงไม่เคยเล่น
มันก็ไม่ถูกเคล็ดที่เคยนำพาคนจริงมาแล้วไง
อืมอืม
อ๋อไอ้นี่
อันนี้คือมันเอาไปใช้ในเรือประมงที่นำแล้วก็เรือเนี่ยเขาบอกว่าจับปลาจับอะไรได้ดีมากนะ
อื
แล้วพอเขาปลดระวางเรือเขาก็ถอดไปจักเปลี่ยน
ม
แล้วเราก็จังหวะดีว่าเราไปได้มา
อ๋อ อ๋อได้ใบจากแอนเดอร์มาจะมาเปลี่ยน
ไปซื้อ มา
อืม
พอเขาบอกว่าเรือชื่อกอนำพากูเอาเลย
ใช่เลยใช่ไหม
เพราะว่ากอไก่เนี่ยก็เปรียบเสมือนไก่ซึ่งเป็นพลังงานหยาง
อ่า
อ๋อ
ซึมซับพลังงานหยางแล้วก็นำพาชื่อดี
อืมอืม
นำพา
พาโชคอ่ะกอนำโชค
นำพา
อ่าก็
อ่ะ
อืมอืม
นำพา
กอนำโชคกอไก่กอไก่นำโชค
เออเออ
อืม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 
ก็คือพลังงานหยางที่มันนำโชค
นำโชคอ่า
อ่า
เราโอ้โหเท่าไหร่กูก็ซื้อแต่200,000 กว่า
บังเอิญมันเป็นจังหวะบังเอิญพอดีด้วยใช่ไหมอาจารย์
ก็ใช้วิชาหมอซานเสี่ยงทายหาโลหะมวลสารมาทำ
อืม
แล้วก็ได้จังหวะองศาที่ดีด้วยโอ้โห
แล้วก็ได้กอนำโชคนี่มา เป็นเรือกอนำโชคได้มา
อืม
ถ้าเราก็เข้าเคสหมอซานที่ว่ากอไก่เป็นพลังงานหยางพอดี
อืม
แล้วก็ชื่อมันเป็นนำโชคแล้วมันก็เป็นเรือประมงที่ทำมาหากิน
อืม
อืม
มันก็เหมาะกับเราในยุคนี้ที่เราเอามาพกเพื่อนำพาตัวเราไปถึงฝั่งในการ
ค่ะ
อืม
ทำมาหากิน
อืม
อืม
แล้วเราก็มาลงฮูสีฤดูกาล
อืม
ตอนที่เราเขียนแบบฮูเนี่ยเราไปเขียนที่พนมรุ้งนะ
อ๋อที่อาจารย์ไปจะ
อืม
ที่เราเคยโพสต์ลงไปในเฟซเราเขียนแบบนี้ที่พนมรุ้ง
โน่น อืมอืม เอาไปเขียนมา
ไปเขียนวันที่ พระอาทิตย์ลอด15 ประตู
15ประตูอืม
อื
15ประตูนั้นก็คือเป็นฤกษ์ที่ พระอาทิตย์เนี่ย ตะวัน ก็คือพลังหยาง
อืม
ทะลุ15ประตูของข้างขึ้นข้างแรม
อ่า
คือทั้งเอาพลังงานจากสุริยันและจันทรา
แล้วทา
ที่สมบูรณ์
อืมอืม
ในการเขียนอันนี้ขึ้นมา1ปีเต็ม
อืมอืม
โอ้ 1 ปีเต็ม
แล้วก็เสก วันที่เสกเนี่ยเราก็เสกทั้งไทยทั้งจีน
อืม
เสกทั้งไทยทั้งจีนแล้วก็ด้วยเราเดินด้วยการที่มันเป็นโลหะมาจากน้ำเราก็เสกเจริญ กสิณธาตุน้ำพกติดตัวได้มึงจะไปทำเป็นแหวนได้ทำเป็นจี้ได้
อืม
ทำมาเลี่ยมติดตัวได้ใส่พวงกุญแจได้
อืม
มึงเอาไปใส่ในรถได้
อืม
ใส่ได้หมดทุกที่ที่
อืม
อืม
มึงอยากได้
อืม
แล้วกูก็ทำมาแบบมึงไปทำแหวนก็สวย
อืม
ทำจี้ก็สวยคือทำได้หมดอะ
งำต้มหงต้มหูก็ได้นะ
อืม
อืม
ทำได้หมดถ้าถามว่าอันนี้ดีไหม
อืม
ถ้าชีวิตนี้มึงมีอยู่นี่กูว่ามึงแพ้คนยากบางคน ชีวิตไม่เคยถูกหวย จานหนูอยากถูกหวย มึงใช้แค่คำว่าอยากพอนะไอ้รางวัลที่หนึ่งมึงหยุดก่อน
อืม
โอ้โห
อืม
ขอแค่มึงถูกหวยให้ได้ก่อน
อ่า
อืม
บอกเลยว่ากระจอกมากสำหรับมันต
ถูก
ใช่
สยาม
ถูก
ใช่
มึงไม่จำเป็นต้องมีวัตถุมงคลก็ได้มึงแค่แก้ตามที่กูบอกว่า
ใช่
มึงไปทำแบบนั้นกับบ้านมึงนะมึงไปแก้ไขจุดนี้ของบ้านนะ
ใช่
ใช่
ตัวมึงเองมึงแก้ไขแบบนี้นะไม่ต้องพกวัตถุมงคลมาตัดสยามก็ได้แต่มึงก็ถูก
ใช่
แต่มึงถูกมาแล้วเงินนั้นมันอาจจะไม่เป็นคุณกับมึงก็ได้นะ
อืมอืม
ใช
เพราะพลังงานในตัวมึงไม่มีในจุดนั้น
่ ใช่
ใช่
แต่มึงใช้วิชาฮวงจุ้ยของมันตสยามในการแก้ให้พลังงานนั้นได้มึง
อืม
อืม
แต่โดยพื้นฐานมันดั้งเดิมคือมันไม่ได้มึงนะ
ไม่มีอืม
ใช่
มึงได้มาเดี๋ยวมันก็หมดไปแล้วมันก็จะกลับไปเหมือนเดิม
ใช่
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 อาจารย์หนูถูกหวยแล้วทำไมหนูไม่ดีขึ้นก็กูบอกแล้วไงดวงมึงเป็นแบบนั้น
อืม
อืม
ใช่ไหมแต่พอมาอยู่กับมันตสยามอาจารย์หวยหนูไม่ถูกแต่งานหนูดี
ถูก
สุดท้ายแล้วคือสิ่งที่มึงอยากได้คือเงิน
เงินถูก
อืมมาทางไหนก็ได้
ถูกไหม มึงมาทางไหนก็ได้อยู่กับมันตสยาม
ถูก อืม
ถ้ามึงอยู่กับมันตสยามจริงจะรู้แล้วว่า เงินได้จากหวยมึงได้เงินแต่เสียสุขภาพ
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นมันตสยามให้มึงได้เงินโดยไม่จำเป็นต้องมาจากหวยทั้งหมด